อยู่ๆงานก็เข้าซะงั้นนะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์หลังจากถูกโยงว่าเป็นหนึ่งคู่รักชายรักชายนะครับที่อาจสะดุดตามคำทักนะครับของอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสที่ออกมาบอกว่าจะมีคู่รักชื่อย่อมลดจ่อเลิกกลางปี งานนี้นะครับทำเอาหลายคนเนี่ยโยงไปหาหนุ่มมิวกับหวานใจหนุ่มตุลภากรล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาเผยว่ามอม้าน่ะมีหลายมอนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันของมอมิวเนี่ย happy ดีรักกันดีมากจริงๆเนี่ยที่รู้เพราะว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เลยลองเข้าไปดูที่เขาบอกเนี่ยก็เป็นคนอื่นด้วยนะถ้าเป็นคู่ชายชายเนี่ยจะเป็นรอเรือถ้ามอม้าเนี่ยก็คือผู้ชายกับผู้หญิงแต่บางคนก็เอาไปตีความนะเอาเป็นว่าเคลียร์ฝั่งเราก่อนแล้วกันว่าเรารักกันดีจริงๆเนี่ยก็ได้เข้าไปตอบแฟนๆให้ชัดเจนแล้วว่าคู่มิวตุลเนี่ยรักกันดีตอนนี้ happy มากเอาละครับงานนี้ก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกเองนะครับว่าความรักเนี่ย happy ดีนะครับเอาเป็นว่าเรื่องของหมอดูทักนู่นทักนี่ก็อย่าไปเชื่อกันมากนะครับเพราะหมอดูคู่กับหมอเดาครับถ้าหมอดูแม่นจริงนะครับก็ฟันธงมาเลยชื่อมาเลยครับอย่ามาอักษรย่อเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องมันไม่จริงเนี่ยเชื่อเถอะร้อยทั้งร้อยหมอดูก็พลิกครับว่าเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ทำนายเอากระแสครับมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับก้อยอรัชพรเนี่ยนักแสดงมากความสามารถนะครับที่ทั้งสวยทั้งเก่งและมีสไตล์จนกลายเป็นสาวในฝันของหนุ่มหลายๆคนนะครับโดยล่าสุดเนี่ยสาวก้อยได้เผยสเปคหนุ่มในใจว่าผู้ชายแบบไหนเนี่ยที่สามารถเอาชนะใจเธอได้โดยล่าสุดนะครับได้เล่าผ่านรายการริมเบียงนะครับบอกว่าสำหรับตนเนี่ยคือบ้านๆชอบคนที่บ้านๆรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นผู้ชายประมาณนึงทำให้ผู้ชายเนี่ยนิ่มกว่าตนมากๆอาจจะไม่ใช่สเปคเท่าไหร่ไทยเนี่ยต้องมีความแข็งแรงอยู่ในตัวประมาณนึงถ้าภายนอกส่วนใหญ่เนี่ยเห็นแล้วแบบต้องโดนเส้นชอบแบบไทยๆซึ่งชาวเน็ตนะครับก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกแล้วเนี่ยฟังนึกถึงนักแสดงหนุ่มมาเซอร์ท็อปทศพลเลยอาทิตอนฟังเนี่ยคิดถึงแต่หนุ่มท็อปจริงๆจ้ะท็อปก้อยคือ taste เดียวกันและกันตอนนักข่าวสัมภาษณ์เรื่องท็อปเนี่ยอาการก้อยออกมากถ้าเขาจีบกันเนี่ยคิดว่ามีโอกาสเป็นแฟนสูงนะตอนนี้ต้องก้อยท็อปเท่านั้นก็สำหรับตอนนี้นะครับหลายกระแสเนี่ยก็เชียร์ท็อปนะครับให้เป็นหวานใจคนใหม่ของก้อยแต่แค่แรงเชียร์เนี่ยมันไม่พอนะครับมันต้องมีแรงใจจากทางก้อยด้วยมาตอบรับว่าไหม